ครับ สวัสดีตอนแรกของ วันที่ 27 สิงหาคม พศ 2565 สวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 สวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่ง101ครับ สำหรับแรกนี่ผมก็มารีวิวงัว เป็นงัวโคมเก่าพี่น้องที่เปิดมาเช้ามี หลายท่านโทรมาต่อรองราคาผมแล้วก็เงียบครับ วันนี้ผมสิเปิดแบบบ่ต่อครับผมก็ยังมาต่อมาได้มีหม่องเอาเพิ่น เห็นโทรมาแล้วบ่วางเลยครับเอาโคมแรกนะครับพี่น้องเป็นแม่ลูกแรกลูกตัวเมียเลยครับ นี่ครับแม่เป็นไทยกลางพาเล่มาแล้วครับติดเล่มายังน้อยแม่เพิ่นแต่ลูกเพิ่นเป็นลูกบามันครับนี่ครับ น้ำลึงมาเต็มหนังหนาๆครับ แม่ดิสูง125บวกนี่แล้วครับพี่น้อง แม่สูง125บวกลูกสาวก็ดี105บวกไปหา110นี่ครับแต่ลูกเพิ่นงามครับลูกเพิ่น5-6 เดือนครับแม่มีสิทธิ์รุ่นท้องครับพี่น้อง นี่ครับลูกหนังหนาๆครับใต้เห็นชัดๆครับ บ่มีซุ่มบ่มีหยังครับบ่มีตกแต่งครับลูกตัวเมียครับเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ โคมนี่ ผมเปิด เอาแบบสำบายสำบายเลยครับพี่น้อง 39,500ครับ นี่ครับ 39,500หายากครับร้อยเลี่ยงครับ ให้ต่อรองได้อีกครับพี่น้องอยากซื้อเท่าไหร่อยากนี่ราคาเท่าไหร่ โทรมาเด้อครับพี่น้องโทรมาคุยกันครับถ้าขายได้ผมก็สิขายถ้าแบ่งได้ผมก็สิแบ่งครับ เบอร์โทรศัพท์กับ065-207-6884พิกัดกับตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ครับพี่น้องทางข้อยังส่งฟรีให้อีก150 กิโลเมตรครับพี่น้องครับ39,500ครับ นี่ครับพี่น้องครับหนังๆว่าลูกเลยครับแม่มีสิทธิ์รุ่นทองครับ แม่เพิ่นบ่ใหญ่หรอกครับแต่ว่าใจลูกงามครับพี่น้องลูกเกินโตครับอนาคตลูกดีครับนี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ ถ่ายลำลามหางลำลามครับ งัวลูกแม่หายากครับพี่น้อง ผู้มันมีเพิ่นก็บ่อยากขายเพิ่นก็เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ครับ นี่ครับกินเก่งครับ เชื่องเชื่องเป็นเชื่อครับนี่ตัวลูกเพิ่นหนังหนาครับ ทางขอกบ่มีคอนเทนต์บ่มีเสริมแต่งนะครับพี่น้อง ได้มากได้ทายไปจังซั่นครับ นี่ครับ39,500ต่อรองได้ส่งฟรีให้อีก150 กิโลเมตรครับคมนี้ครับ มาเมืองคมนี้ก็เป็นแม่ลูกเมียแม่ลูกเรียกันนะครับอันนี้แม่สูง130บวกครับ แม่ก็จะเป็น เล่พาบามันพาไทยกลางมากแหละครับสามสายพันธุ์เลยครับแม่มันนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ สูง130บวกด้วยครับ ตัวลูกเพิ่นก็สูง120บวกลบแต่ลูกเพิ่นงามครับตัวนี้ครับ ลูกเพิ่นงามครับ นี่ครับพี่น้องครับโคมนี่ผมเปิดราคา40,000เพียงๆครับพี่น้องเมื่อเช้าเปิด 42,000 เพิ่นต่อมาใส่ 40,000 เพิ่นหนึ่งบ่เห็นโทรมาผมเปิด 40,000 เลยครับ 40,000 เพียงๆต่อรองได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับมีน้ำมีเรื่องลูกเพิ่นเป็นลูกผสมบามันเหรอครับลูกเพิ่น ใหญ่แล้วครับพี่น้องลูกเพิ่นเป็นโต 20,000 กว่าแล้วครับ นั่นครับเป็นงัวลูกแรกครับ งัวลูกแรกอะนี่นมแม่หลายก็สิจ้อยน้อยครับ เปิด 40,000 เพียงๆต่อรองได้เลยครับพี่น้องครับ แม่สูง130บวกลูกสาวสูง120บวกลบครับ 40,000 เพียงๆต่อรองได้และส่งฟรีให้อีก150กิโลเมตรคือเก่าครับ หรือว่าไกลก็นั่นตามตกลงกันสิซื้อเท่าไหร่อยากซื้อเท่าไหร่โทรศัพท์มาคุยกับผมครับเว่ามาเมืองครับว่าซื้อได้เท่าไหร่ครับ อยากแบ่งเกษตรกรไปเลี้ยงครับพี่น้องนี่โตลูกเพิ่นไทยเห็นชัดๆเลยครับ หนังหนาครับพี่น้องหนังหนาอนาคตดีครับได้เลือดบามันมาหลายอยู่ครับ เปิด 40,000 เพียงๆครับ นี่ครับโทรมานะครับผู้ใดสนใจครับ 065-207-6884 พิกัดกับตำบลมันฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดบ่สะดวกมาชมตัวจริงกับเพื่อนผมทาง Facebook พิมพ์คำว่าของงัวมูนิเมียสี Ucพระโคซิ่งร้อยเอ็ด เป็นตัวหนังสือภาษาไทยทั้งหมดได้ครับพี่น้องครับ ทางเมสเสจมาวิดีโอคอลมาชมกันได้ครับ นี่ครับเห็นจ้าๆครับตัวลูกเพิ่นครับตัวลูกเพิ่นเป็นตัว20,000 กว่าบาทแต่บ่มีคนถามแยกผมหลายครับงัวสองคมนี่เด้อบ่ได้แยกเด้อพี่น้อง ถ้าแยกผมแนะนำเลยว่ามันสิเป็นงัวแพงครับเอากันตรงๆครับเพราะว่าทั้งของเขาขายความจริงใจเอากำไรบ่หลายไหมครับพี่น้อง ถ้าแยกมันสิเป็นงัวแพงถ้าซื้อแม่ลูกไปผมก็ให้ต่อรองได้อยู่บ่แม่นว่าเปิดไปเท่าไหร่ก็สิเอาซ้ำนั่น ทางเทียเปิดไป 70,000ได้กัน 60,000ก็มีครับคือยังมันมาซื้อหนาข้อครับพี่น้อง บอกกันตรงๆเลยครับ งัวแม่ลูกแม่มันหายากครับงัวลูกแรกครับ ผู้ใดมีเพิ่นก็บ่อยากขายครับโคมนี่40,000นะครับพี่น้อง แม่130บวกลูกสาว120บวกลบครับ โคมนี่39,500ครับ นี่ครับ ถ้ายกสองโคมนี่ ผมชิดโคมละ38,000ครับพี่น้อง 38,000เป็นเท่าไหร่ล่ะเป็น76,000ครับ สองโคมนี่ผมชิด76,000พอถูกโคมละ38,000ครับพี่น้องลดให้ไปเลยครับ นี่ครับเมืองจ้าจ๋าครับบ่มีเสริมแต่งครับ ย้ำอีกที่นะครับพี่น้อง ถ้าอยากปิดอยากสั่งจองก็สั่งปิดได้ครับทางของเฮาบริการเก็บเงินหน้าคอกบ่มีมัดจำส่งฟรีครับพี่น้องครับ ถ้าคิดว่าอยากได้ไปเลี้ยงอยากได้ไปหยังก็จังโทรมาจองผมครับบ่แม่นว่าโทรมาจองเราหายมันเสียโอกาสทางคอกเฮาครับทางคอกเฮายังทุนมาหลายกำไรก็บ่ได้หลายครับพี่น้อง อาศัยว่าขายหลายโตสู่เอาครับกำไรตัวละ300-400ก็เหลือตนกันนะครับพี่น้องครับ บ่แม่นฟาร์มบ่เป็นหยังคอกเฮาเป็นคอกน้อยๆเป็นหยังต้องอาชีพลงดูเพราะว่าเงินทุนมันหน่อยซื้อมาขายไปได้ตัวใดมากก็ทายลงไม่เรื่อยๆงัวบ่หลายคือยังฟาร์มเพิ่นไหมครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็มีงัวมาลงเกือบทุกมื้อจังซี่ผมขายไปแล้วผมก็ไปหาซื้อมาครับพี่น้อง นี่ครับผมแบ่งให้ครับ40,000ต่อรองได้ครับโคมนี้ครับ โคมนี่39,500ต่อรองได้ยกสองโคม ยกสองโคมผมชิดโคมละ38,000ครับ คำนวณแล้วมันก็สิเป็นเงิน76,000 บาทร่วมส่งครับพี่น้อง ส่งฟรี150 กิโลเมตร ย้ำอีกที่นะครับพี่น้องพิกัดตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเบอร์โทรศัพท์ 065-207-6884 ครับ สำหรับคลิปนี้ทางข้อกาฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ได้ด้วยครับพี่น้องครับเป็นงัวทางเลือกสำหรับคนทุนหน่อยแล้วก็ฝาก Facebook ของงัวมูนิเมียสี Uc พระโคซิ่งละเอียดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับพี่น้องครับ ย้ำอีกที่ด้วยครับท่านใดอยากได้งัวเลี้ยงโทรมาต่อรองกับผมครับผมบอกง่ายครับผมมักแต่คนจริงใจโทรมาบอกกับผมนี่แหละครับ ถ้าต่อเล่นๆบ่เอาครับต่อเล่นๆบ่เอาถ้าคิดว่าอยากได้ไปเลี้ยงหลีต่อกันนี่ดีนี่บ่ว่ากันครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ